5,000 บาท สา
สาธุ
สาธุดังๆ นะครับเด้อพี่น้อง เอา
เด้องค์ที่แรกไม่เฮา
นะครับ เดี๋ยวผมสิประกาศให้นะครับ จ้า ที่มื้อนี้นะครับ
ผู้เพิ่นเอาเงินมาเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอันนี้ให้ ผู้นี้ล่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญที่กองอำนวยการนะครับ เพราะว่าต้นเขาได้แล้วนะครับ ต้น เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
อันซั่นเพิ่นเฮามาสิเฮ็ดแล้วแม่เฮา เออ เพิ่น
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่นี่บ่คะ
บ่
ครับ
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดดอยแม่ปัง บัดเพิ่นมาสร้างวัดอยู่บ้านอันโนนสีทอง อยู่บ้านดุง
เออ เพิ่นอยู่พุ้น
เออ เพิ่นอยู่
เพิ่นอยู่นี่บ้านเพิ่น
เออ
ที่โรงทานนะครับ พี่น้อง
จาก เอาโรงเรียน ออกโรงเรียน
คุณแม่ศรีนารีนะครับ ท่านสุพร โคกแกสุพร ท่าน อบต. สุพร มือนะครับ เป็น
กำลังถวายภัตตาหารจ้า เพื่อน
ๆ นี่ไอศกรีมนะครับ ไอศกรีม ผู้ใดอยากกินไอศกรีม
เพิ่นอยู่วัดดอยแม่ปัง เพิ่น
ถังใหญ่ๆ นะครับเด้อ นะครับ ครับ เดี๋ยวต้องได้ครับ ไอศกรีมนะครับ
30 40
เป็นโรงทานไอศกรีมของสาธุแม่ศรีนารีนะครับ สาธุ นะครับ แล้วพี่น้องนะครับ พี่
เออ เออ
ยุพาวดี แพงอมะนะครับ เพิ่นจะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญด้วยกันนะครับ มีตั้งโรงทานให้นะครับ
ไป
แกงเส้นนะครับ พี่น้องก็รับได้นะครับ แล้วก็คุณแม่
เอามาพี่แม่นบ่
กัลยาณี คำโคตรสูงนะครับ
มา
คุณนายสมพ่อเนี่ยนะครับ
ไปถ่ายคลิปอยู่ยาย
ของหวาน แล้วก็คณะศิษย์นะครับ หลวงพ่อหลวงปู่เคนนะครับ กันตสีโร วัดป่าชุมชัยแสงพันธ์นะครับ บ้านชุมชัยนะครับ ลงสว่างนะครับ โรงทานข้าวจี่
มาพี่
นะครับเด้อ นะครับ ขออนุญาตว่า
ไอ้ลูกเรียน
นะครับ ต้นทั้งหมดนะครับได้แล้วนะครับ โดยหลวงปู่เฮาเนี่ยเป็นต้นให้แล้ว 200,000 บาท แต่ว่ามียอดโอนเข้าในบัญชีทั้งหมดนะครับ
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสที่วัดดอยแม่ปัง บัดทีนี้เพิ่นเมียวัดอยู่นี่ สร้างเจดีย์แล้ว สร้างเจดีย์เพิ่นสิพาเฮ็ดวันที่ 2 มาแล้วแล้ว เออ อยู่บ้าน วัดบ้านดุงเนี่ย เพิ่นสิฉลอง เฮ็ดข้าวเดียว
ครับ ยอดนะครับ ผ่านบัญชีนะครับ หลวงปู่หนูพิน ฐานุตตโมนะครับ มอบ
เออ
ไว้ให้แล้วเป็นต้น 200,000 บาทนะครับ แล้วก็มียอดโอนเข้ามาร่วมเป็นเงินทั้งหมดนะครับ
เออ เสียให้ดอก
213,990 บาท สาธุดังๆ เลยนะครับเด้อ
จ้า
สาธุดังๆ สตางค์เยอะนะครับ
สาธุ
มียอด มีโรงครัวอีกบ่ครับพี่น้องที่ต่อยอดนะครับ
กำลังถวายพระภัตตาหารจ้ะ
ผมอ่านให้ นะครับ
เอาต่อรถแล้วเนาะ เออ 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 ไปใช่ไหม เออ ไปไหมฮะ
พี่น้องครับ อาหารพอดีเคียนแล้ว พี่น้องอย่าเพิ่งไปไสเด้อนะครับ สิมีพิธีกรรมทางพราหมณ์ครับ ก็คือการสู่ขวัญข้าวนะครับ เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำนะครับ เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ กบบ่มีปาก นาคบ่มีหูขี้ บักขามป้อมแสนส้มก็รอหวานนะครับ มื้อนี้จังหวัดสารคามเป็นจังหวัดนำร่องเฮ็ดบุญเดือน 3 ครับ ให้เฮามื้อนี้นะครับ อย่าฟ้าวไปไสนะครับเด้อ
หาหยังก็ไม่เอา
มาร่วมพิธีกรรมครับ คุณแม่
<laughs>
คุณแม่ครับแม่
เลื่อมอีกแล้ว เอา ก็อยู่บ้านท่าช่วง
คุณแม่นวลบ้านเตาไห 500 บาทครับ สาธุเพิ่นนะครับ สาธุดังๆ สตางค์เยอะนะครับ คุณแม่สมปองบ้านท่าช่วง เกิดอยู่นี่นะครับ เพิ่นมาต่อยอดนำ 500 บาทครับ สาธุครับ ทีมงานข้าวจี่วัดชุมชัยแสงพันธ์นะครับ ข้าวจี่ของพระครูใบฎีกา พุทธินันท์ ทิตะวุฒโนนะครับ เพิ่นเป็นผู้นำพามา แล้วก็พี่น้องทั้งหมดนะครับ ข้าวจี่แซ่บๆ นะครับ ข้าวจี่ได้ครับ ต่อยอดอยู่นี่เลยครับ ต่อยอดทั้งหมด 740 บาท ครับ ขอให้ยก
สาธุ
เดี๋ยวขออนุญาตคุณแม่ก่อน คุณแม่คำเบา คงขำ บ้านเตาไห 100 บาท สาธุครับ คุณแม่สำลี ขัดไส้ขาว 100 บาท สาธุ
เอาเจ้าหน่อยอันแท้
คุณแม่
เอาบ่ทันกัน ผู้หน้าเพิ่นยืนซาบลาบอยู่ วัน เจ้าหลายๆ เอา
โทกยาสุพม ฟ้าดี เห็นกันดูผู้หยังจนจำชื่อบ่ได้ 100 บาท คุณแม่
เอา
คำตา จานยุ้ยนะครับ 100 บาท สาธุ คุณแม่นิ่ง
สวัสดีค่ะ
จักบาทครับ คุณแม่นิ่ง พร้อมครอบครัวนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจัย 1,000 บาท สร้างศาลาซอยหลวงปู่นะครับ เป็นหยังคือว่าจังซั่น เพราะว่ากำนันประกาศมื้อเช้านี่ว่า อีหยังก็บ่ม่มข้าวว่าซั่นครับ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสว่าอาหารเป็นที่สุดในโลกว่าซั่น
อันนี้โรงทานไอติมจ้า
คือตายนะครับ มื้อเช้านี่กำนันเพิ่นก็เลยเว้าเรื่องว่าผู้ใดบ่กินข้าวบ่กินน้ำ
โรงทานไอติมจ้า
อยู่บ่ได้นะครับ คุณแม่นั่ง แม่บ้านของพ่อหนุ่มรูปหล่อ พ่อเสงี่ยมเทพ
เอาไว้จังหันก่อนค่อยจังเอา
อดีต อบต. หลายสมัยนะครับ คู่มื้อนี้เป็นเลขาหมอประมวลครับ 120 บาท สาธุนะครับเด้อ ผมก็ส่งมาเอาเงินไปเด้อนี่นะครับ ขออนุญาต ท่านชนะ ท่านหัวหน้าเสียผมประกาศเสร็จแล้วนะครับ
ด็อกเตอร์
ครับ
หลวงพ่อทองคำเจริญชัย
หลวงคุณพ่อทองคำ บ่เป็นหลวงพ่อหรือคุณพ่อ คุณพ่อเจริญคำเป็นพ่อออกแม่ต้อยนะครับ ร่วมสร้างศาลาโรงครัว 500 บาท สาธุ ให้คุณแม่ต้อยกันเลยนะครับ
จ้า เอาให้เสี่ยเพิ่น ให้เสี่ยเพิ่น
ต่อยอดนะหลวงปู่
คุณแม่ทองมี
สาธุจ้า
100 บาท ไปร้องทะเล สาธุครับ คุณแม่ ขอคุณประกาศให้เลยนะครับ ขออนุญาตมี ครับ ครับ ครับผม ครับ สาธุ คุณแม่กัลยาณี คำโคตรสูง หรือคุณแม่สมนะครับ เพิ่นร่วมศรัทธาสร้างบริจาคนะครับ อาหาร อย่าอึด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจนเด้อ ให้มีเงินคำแก้วเต็มถุงอึ้งตึง 1,000 บาทครับ สาธุครับ นะครับ ก็มีเพิ่นบริจาคไปก่อนนะครับ โอ้ ท่านอาจารย์ใส่ได้นะครับท่าน คุณแม่
อันสมร
คุณแม่สมร
อินทิชัย
อินทิชัยนะครับ เศรษฐีผู้ใจบุญเนี่ยครับ นี่เพิ่นไปมาจากทงเสือกบ่แม่นะครับ เรามาอยู่นี่นะครับ พอดีผมยังเข้าไปทงเสือก เพราะว่าผมเคยขึ้นไปทางพุ้นนะครับ ร่วมบริจาคสร้างศาลา ซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพี่ที่เฮานะครับ ไม่อดไม่ให้อยาก ไม่ให้ยากไม่จน บริจาค 2,000 บาทครับ สาธุครับท่านครับ ขออนุญาตนะครับ พี่นะครับ ล้านชาติ ล้านโชคบุญมานะครับ คุณทวีชัย คลังทัพศรีรักษ์ คุณพี่วีสุดานะครับ คลังทัพศรีรักษ์นะครับ เศรษฐีผู้ใจบุญนะครับเด้อ นี่ไปเรียนหนังสือนำผมนี่ เสี่ยแอ้นี่ดูแลหมู่หมดนะครับ อยู่บ้านสร้างนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนอีสาน มีคนไปเช่าร้านนะครับ เจริญขึ้นเจริญครับ ครับ มอบเงินนะครับ ซอยสร้างโรงครัว วัดป่าทาวารีนะครับ ผ่านปู่เฮานี่แหละครับ หลวงปู่คณะสงฆ์นี่นะครับ 10,000 บาทครับ
สาธุ
ดังๆ สตางค์เยอะครับ สาธุ
สาธุ
นะครับ คุณแม่
ทองพูน
คุณแม่ทองพูน
สิงห์บุญมี
สิงห์บุญมี 100 บาท สาธุนะครับ เด้อ นะครับ ผู้ใดบริจาคก็ให้กินบ่บก จกบ่ลง ให้มีเงินคำแก้วเต็มถึงอึงตึงนะครับเด้อ เต็มถุงอึงตึงครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สาธุดังๆ นะครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตสิต่อยอดอีกอยู่ แต่ว่าให้พิธีพราหมณ์นะครับ เตรียมการไปครับท่าน เตรียมการแล้วเนาะ เดี๋ยวหมอพราหมณ์เพิ่นสิ พูดมื้อนี้ได้หมอพราหมณ์มาจากไกลนะครับ เพราะไกลบินตกนี่แหละนะครับ คุณแม่วาสนา แสนคำ 100 บาท สาธุครับ
เด้อ
คุณแม่ถนอม
เบิดแล้วบ่แม่เฮา
1,000 บาท สา
โอ้ พันแล้ว
ธุ
สาธุ
นส นส คุณแม่นี่นี่นะครับ ตะกี้เที่ยวไปวัดขามวัดป่าบ้านพวก 1,000 บาท สาธุ อีพ่ออีแม่เอ้ย เห็นกันนะครับ มือบิณฑบาตมือหนึ่งพ่อ
โรงทานจ้า
นะครับ
นี่โรงทานไอติม
คุณแม่นางไอ้แขกเข้านี่นะครับ รู้จักด้วยไอ้แขกคำเชียงตานี่นะครับ อุสาคำเชียงตานะครับ บริจาค
เขาถ่ายรูปให้ไป
500 บาท สาธุนะครับพี่น้องครับ สาธุ
เดี๋ยวเต็มนี่ เต็ม
บัดนี้ขออนุญาตประกาศอีกแผ่นหนึ่ง เดี๋ยวให้หมอพาไปเตรียมการนะครับเด้อ ทั้งไหนปลาค่ายข้าวเปลือกครับ
อันนี้เป็นโรงทาน
เกียรติอันสูงนะครับ จากพี่น้องเทศบาลเฮาเนี่ยนะครับ มีคุณพ่อสุพรรณนะครับ เพียงแก่นแก้ว โอ้ นั่นผมเพียงแก่นแก้วนี่นะ มันสมบูรณ์มันเลยครับนี่ 14,000 บาทนะครับ คุณพ่อสุพรรณ เพียงแก่นแก้ว เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย